So excited.
ใจ ก็ทำไป วัน final นะคะลูก ถ้าหนูรู้สึก ยังไง ให้แสดงออกมามากกว่าที่รู้สึก รองอันดับหนึ่งชอบนอย ได้จับมือแล้วชอบหายชอบนอย เป็นเรื่องปกติของนางรอง นะ แต่วันนี้อยากให้น้องๆเก็บ เขาเรียกว่าเหมือนเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่า มันไม่มีใครที่มีประสบการณ์นี้หรอก ตัวพี่เองก็ไม่เคยเห็นเด็กๆเก่งขนาดนี้ อันเนี้ยดีมากๆ ทำไมได้มานั่งตรงนี้เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวทำไมได้มานั่งตรงนี้เนี่ย
เรียนน้ำ
อะไรนะ ชอบสตูชอบสตูรู้สึกว่าแบบมันดูเป็นมิสแฟบมากอ่ะ มันแบบ
เอาเด็กลงไปเลยไหม อ๋อ
เนาะ อ่า
แต่ถ้าเราไปจัดที่ใหญ่มันก็แพงไงคอสก็จะสูงกว่า ถูกไหมล่ะ ซีซั่นไหนที่ไม่มีเน็ตไอดอลเราก็มาจัดที่นี่
ไม่มีเน็ตไอดอล
ถูกปะ
เนี่ยล่ะไฟถ้าไฟเจาะนางงามอ่ะสวยอยู่ละ
เป็น follow ตัวเดียว follow ตัวเดียวเราจะไม่ใช้ไฟพวกนี้เพราะไม่งั้นจอจะเป็นอย่างเงี้ย
follow ตัวเดียว แต่ follow ตัวเดียวต้องเอาเต็มทั้งให้เห็นเด็ก
ใช่ มันจะมีข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้ตัวหนึ่งช่วยยิงให้หน้าสว่าง
โอเค
เพราะไม่งั้นเนี่ยจอจะเป็นอย่างนี้เลย
พี่ว่ามันไม่กว้างมากไฟไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าต้องดีไซน์ไฟดีๆ ไม่อยากให้มันแบบ ไม่อยากให้สว่างอ่ะ นึกออกใช่ไหมมันจะได้แบบ mood เราอยู่กับ mood กับโทนอยู่แล้ว จอ P1
สกปรกค่ะ
จอ P1 ไม่ ฟังคนปล่อยคิวห้ามดื้อ standby คือต้องอยู่ standby นะคะ
คนที่สองส่วนหน้านะคะส่วนข้างหน้านะลูกโอเคเพื่อนที่อยู่คนแรกของหน้าหนูเดินมาหนูคนแรกที่เดินกลับเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหลังชิดขอบหลังคนแรกคนต่อไปที่ออกชิดขอบหน้าโอเคไหมคะตอนที่อยู่ตรงนู้นก็ห้ามโพสนะคะเดินตรงเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวขอเพลงค่ะ
Walking around like some kabadayı.
ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับผม สำหรับการซ้อมวันแรกนะสำหรับโชว์เปิด แนะนำตัวกับแฟชั่นโชว์
มองตรงนี้นะ จับไมค์มองกล้องแล้วค่อยพูด
ทุกคนเลย
Say hi หน่อยค่ะ
ใช้
ค่ะ
ปิดจบแบบโพสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Behind the scene นะคะริกาค่ะ
ปิดจบแบบโพสเด็กๆเดี๋ยวเขาจะตบมือให้เรา เราไม่ต้องตบมือนะ แล้วเรานิ่งจนกว่า
Yeah.
เขาจะบอก
<laughs>
เบรกหรือเขาปิดไฟอะไรก็แล้วแต่จะเป็น
Go look Brian.
ค่ะกินเบรกค่ะ
กินเบรกนะคะไป
Lika and Brian.
ฮัลโหล
How you feel, Lika? How you feel?
I'm so excited.
Now I'm so excited to
It's a behind the scene นะคะ
very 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 beautiful.
Very beautiful. Yes, this project, I love it.
Yeah.
ชุดว่ายน้ำก่อนแล้วลาตีเลยลาตีเสร็จก็ตอบคำถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไป
แล้ว blocking เข้ารอบ30คำถามเป็นเกี่ยวคำถามเกี่ยวกับอะไร
ไม่มีการพยายาม
เกี่ยวกับเด็กใช่ไหม
เป็นเกี่ยวกับเด็กเยาวชนบ้างความเป็นผู้นำบ้างอะไรบ้าง
เป็นไงบ้างคะคุณไบรท์
ก็เหนื่อยนิดนึงค่ะแต่ว่าเต็มที่อยู่ละ
Behind the scene นะเนี่ย
เออไม่ให้เดี๋ยวซีหรอ
Behind the scene ก็จะเป็น Young and Fabulous นะคะ
ยัง ไม่เที่ยวเลยแม่ไม่แล้วตอน
คุณเป็นอันตันนะคะ
พวกฝั่งพวกเนี้ย
คุมงานเองเลยค่ะ
ให้เป็น
ให้มันแบบ ให้มันให้รู้สึกว่าเป็นผ้า
ที่บอกว่า
คุมงานเองทุกระเบียบนิ้วนะคะ
เอาเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ทำงานอีก
แต่เป็นไงภูมิใจกับคุณไบร์ทไหม
ฮะ
ภูมิใจกับคุณไบร์ทไหม
ถูกใจคุณไบร์ทหรือคุณไบร์ท
ภูมิใจกับคุณไบร์ทไหมคะ
เออ ภูมิใจ
เขาทำไป
ใช้เงินอย่างเดียว
<laughs> เมา แล้วเขาเมาแล้วเนี่ยเขาเมาคุณไบร์ทแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย เขาเมาแล้วเนี่ยเขาเมาคุณฉ่ำเลยนะ
เมาว่าอะไรอ่ะ
เขา
เมาว่าอะไร
เพราะว่าภูมิใจกับคุณไบร์ทไหมเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ที่กระจายเลยนะ
แต่ว่ามันโอเค
เออ
แต่คุณไบร์ทก็หา
สวย
เก่งว้าวเกิน
เดี๋ยวมีปลาโลมา
คุณแม่ได้เดินรอบศิลปินมาเนี่ย
อุ้ยนี่ว้าว
ว้าว
ปลาโลมาว่ายัง
ปลาวานไหนอ่ะ
อุ้ยอันนี้ว้าว
ปลาวานแฟนแมน
เอาจริงๆไหมแค่ไม่มีปลาวานก็ยังสวยแล้วเนี่ยแค่วาว
อายุเท่าไหร่เนี่ย อายุเท่าไหร่คะหน่วยอายุเท่าไหร่คะ
ยาว
6จะเข้า7แล้วใช่ไหมคะ ต้องให้ต่อให้
แนะนำกรรมการเขาแนะนำกรรมการ ครับผมนะถูกไหมฮะเมื่อกี้นะครับคิวกรรมการต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณแม่ก็ต้องกลับมาพร้อมกับคุณเมย์เมื่อกี้
พี่อัน เดี๋ยวเราซ้อม เริ่มจากตอน finale
Finale finale เป็นโป๊ะที่ finale
พี่อันอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้
นี่ ยืนเลย เออพอเด็กเดินหมดแล้วพี่อันอยู่ตรงกลางเด็กไป
ว่าเป็นเวทีแรกเลยค่ะ ที่จัดการประกวดในรูปแบบของตำบลซึ่งเป็นที่เดียวและที่แรกของไทยและของโลกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนประกวดจริงเนี่ยต้องอยู่ทีมเพื่อน
วันนี้ เรากำลังจะตามหาเยาวชนค่ะ ที่เป็นตัวแทนของตำบลที่ตรงกับ vision ขององค์กร
ยังไงคะคุณโม
มากที่สุดค่ะ
มากเลยค่ะแบบรับบทพิธีกร
The
เด็กๆเยอะมากวันนี้
และวันนี้นะคะพบกับดิฉัน
ช่วงเก็บฟู้ด เก็บฟู้ดค่ะ
ใช่สมมติว่าโฟกัสส่งแล้วนะสมมติว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะ สมมติสัมภาษณ์เสร็จแล้วก่อน รอ
ขอบคุณควีนนท์แล้วก็ควีนริหาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ main stage เป็นไงบ้างคะคุณจ้าค่ะ
ว้าวเป็นเซ
น่ากลัวมากน่าไม่มีคิ้วอ่ะ
นี่ก็ไม่มีคิวไม่เห็นน่ากลัวเลย
ถ้าพี่อันน่าสวยเนาะ คนมีความรักมันหน้าเปล่งปลั่งอย่างนี้นี่เองเนาะ
ไม่มีความรักเนาะ
และนี่นะคะคือโฉมหน้าน้องที่ได้รางวัลค่ะ ขอบคุณคุณไบรท์ด้วยนะคะ และรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลขวัญใจคุณริกะค่ะ
มันไปต่อแถวเร็วไปต่อแถวเร็ว อ่า
ซึ่งนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลคือตำบลวังท่าช้างค่ะ
อ่า
ขอเรียนเชิญคุณริกะนะคะมอบรางวัลขวัญใจคุณริกะให้กับผู้เข้าประกวดจากตำบลวังท่าช้างด้วยค่ะ
เบล เบอร์3นะ
และรางวัลสุดท้ายนะคะขอบคุณคุณริกาด้วยค่ะ และรางวัลสุดท้ายนะคะเป็นรางวัลขวัญใจคุณโอ๊ต
ชอบกันมากซีนเนี้ย เล่นกันเป็นของเล่นผู้ใหญ่ ไปเขาวางแผน เขาเล่นกันเยอะ
และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand รุ่น Teenager คนแรกของประเทศไทย
ชอบเล่นกันมาก
ได้แก่ ตำบล Young and Fabulous น้องหานน้องไก่
หลังซ้อมเสร็จนะครับ วันนี้ก็คือเด็กๆเก่งมาก แล้วก็ energy กับเด็กแบบดีมาก อยากทำเวทีเด็กประมาณเดือนละครั้ง
ฮะ อะไรนะ เดือนละครั้งเลยเหรอ
คือมันสนุกอ่ะ มันมีความสุขมากเลย เสียดายไม่มี prelim จริงๆ จริงๆ จริงๆเด็กแบบเสียดายอ่ะมัน50 คนเนาะมันควรจะมี prelim แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ฟ้าหน้านะครับ ฟ้าหน้า อ่ะยังไงคะโมกัสดูเด็กแล้วยังไง
เอาจริงๆเฮ้ยเด็กโอเคมากเลยคือเอาดีๆ เด็กอะ energy เยอะกว่าพี่เป็นอีก งง
นี่
งงมาก
ช่างภาพที่ภาพสวยคือคนนี้นะ
ช่างภาพ
คนนี้ชื่อทรีค่ะที่ภาพสวยก็เพราะว่านี้แหละ
สวัสดีค่ะ
นี่พิธีกรค่ะ
spoil ไหมจะ spoil ไหม
ใครคะพี่กรณ์อีกเหรอคะ คือทีมเขาเลิศมากเลยอะค่ะเนี้ย อ๋อยังไงคะ เต็มที่นะคะ เจอกันเจอกันเจอกัน final อันนี้คือปิดคลิปเลยไหมคะเนี่ยหรือยังไง
เลยครับ
แค่นี้แหละ
ทำอะไรคะ
อ่ะไหว้เจ้าที่ก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
พูดเลยที่เนี้ยของจริง
ดูแบบ high class แล้วจอคือแบบละเอียดมาก
อันนี้กราฟิกยังไม่มานะนี่เป็นจอ
จอละเอียดมากเลยอ่ะแต่อย่าโดนไฟยิงนะ หาย
เป็น mood มันเป็น mood
เป็น mood เป็น mood เป็น mood
เดี๋ยวพาไปดูความลับนางฟ้าไหม
ไหน
มีความลับมาตามหนูมาค่ะ
อะไรอ่ะ
ลองเดาดู นี่คือไดไอซ์ค่ะ
อ๋อนุกตอนแรกนึกว่า pod ก็รู้ว่า ล้ำเกินไปหรือเปล่าแบบถังออกซิเจน
เขามีไดไอซ์แบบเป็นรันเวย์
ให้ยังไง แต่ไอ้ให้มันเป็นไงอ๋อให้
ยาวไปเลยสองฝั่ง
อ๋อให้มันไหลขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
no no ค่ะ มันจะเกาะกับพื้นพรมไปเลย เป็นเหมือนเดินบนเมฆบนอะไรแบบนี้
ว้าย
คุณใบเขาคิดไว้แล้ว เหนื่อยเกิน
โอ้ เขามิสเตอร์ซูเปอร์มา นี่เลยเนี่ย
มาจับมาโยงผมให้เลย
มาเป็นแฟนกันมาเป็นแฟนกัน
ไว้
เอามิสเตอร์ซูเปอร์มาเป็นแฟนกัน
ลูกชายค่ะฝากลูกชายด้วยค่ะ ตายแล้ว ดูออก
ไม่อยากจะพูดคำนั้นออกมานะโมการมันมีประโยคคำนี้ที่พูดให้อยู่
ว่า
ลูกชายอ่ะเอาลูกชายมาทำแฟนอ่ะ
อ๋อ Dad and Son
วาย
<laughs>
แรง
พูดง่ายๆเลย Dad and Son เนี่ย Dad
แดง
ก็เนี้ย Son
สูก้าสุดๆ
เออ
sugar daddy มาก
แต่สถานที่นี่สวย
สวยสวยสวย
อ่ะแล้วยังไงคะลิกะวันนี้
คือไม่ได้ใหญ่มากแต่สวยหมดเลย
ลิกะยังไงวันนี้ recap
เอ้าคนนี้ก็ดาราอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ยังไงคะ
ฮะ
ยังไงคะคุณแบน
ก็ไม่ยังไงค่ะไปกดสิวหน่อยเนาะ
ได้ค่ะคุณแบนรู้ไหมว่ามันนอนมันขึ้นเพราะมันนอนดึกนะ
วาย
อ๋อก็เลยสิวขึ้น
เนี่ย ใช่
ไปกดสิวหน่อยเดี๋ยวหายเชื่อคุณแม่นะคะ อ๋อสวัสดี
ปึ้ง
เอ้าวันนี้โยชิมาด้วยพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ชวนตัวเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่อาร์ต
พี่ขอโทษที่พี่ไม่ได้ชวนตัวแบบด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
เห็นน้องแบบ
โยชิต้องมาอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมอโศกาเมคอัพทำแล้ว
ใช่ค่ะ ทำแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็
วันนี้จะทำเป็นหงอคง makeup ค่ะ
วาย
เอาสิเอาสิเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อย่าปลุกนก
อย่าปลุกนกตื่นเขาก็นั่งอยู่เฉยๆของเขา
นก นก ไม่แล้วไม่เอามือไปพาดเนี่ย
เช็คของลูกก่อนไง
เอามือไปพาดเนี่ยพาดเหมือนรักใช่ไหมแต่ว่าเอามืออีกข้างหนึ่งอ่ะเกาะตรงนี้
มา แล้ว ทำไม แล้วยังไง
ให้เราจับบุ้มบุ้ม เนี่ยแปลกๆละหัวใจมันอยู่ฝั่งนี้
เช็คก่อน ให้พ่อเช็คของก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องส่งออกแล้ว
อ่า
ของคณะกรรมการทุกคนนะคะ จะกรอกคะแนนโดยการกรอกลงใน iPad ซึ่งแต่ละคนจะมี iPad เป็นของตัวเอง และจะไม่รู้ว่า แต่ละคนให้คะแนนใครเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้บอกกัน ก็คือจะแยกกันไปเลยค่ะ คะแนนจะเต็ม 10 นะคะ แล้วก็ กุ้งเนี่ยจะเอาคะแนนของแต่ละตำบลมาบวกกัน แล้วก็จัด ranking ว่าใครได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปคิดเป็นคะแนนอีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะตามนี้ โดยวิธีกรอกคะแนนนะคะ กุ้งก็จะแบ่งเป็นช่องช่องให้แบบว่ารอบชุดว่ายน้ำก็จะช่องนึงเดี๋ยวจะมี staff คอยเปลี่ยนช่องให้ในแต่ละรอบนะคะ ฝั่ง junior
ให้กดแล้วพิมพ์เหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ กดแล้วก็พิมพ์เลข ลงไปได้เลย เต็ม10ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา
มีภาษาอังกฤษ
ก็
ใช่เดี๋ยวอธิบายแรปให้อีกที
กับทีน อาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่าเขาจะสลับกันเดิน ประมาณนั้น
พร้อมไหมคะ
เล่นใหญ่ตามแฟบูลัส
พร้อมไหมคะ สู้ๆนะคะ น่ารักจังเหรอ สวัสดีค่ะ
สวยมากค่ะ
สู้ๆนะคะ สู้นะคะ ชุดแรงปะ
ชุดวาวเกิน
ชุดวาวเกิน อันนี้จัดเวทีแบบนี้สวยมากเลยอ่ะ มันดูมีคลาสมากเลยอ่ะ เออ
แพ้เด็กกับแพ้เด็กแพ้เด็กเลยเราอ่ะ โอ้ยเด็กอ่ะ เด็กอ่ะ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
ว้าย เออ เออ
Combo of Just Tonight.
It's when you realize life is not what it seems when you realize, yeah, when you step back, see where the fear lies, yeah.
First, Queen Nok Phoenix Miss Fabulous Thailand Season 3 Senior Advisor of Young and Fabulous Thailand.
Have you ever stared into a deer's eyes? So the truth is it is when you realize, connect the dots with your real eyes, yeah, listen to the voice from the inside, wake up, yeah, they're starting to realize, realize, starting to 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 realize. That's a shame of being a
ริกาคิโนชิตะ Miss Fabulous International คนที่
Saying bam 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 that's a shame of being a
สองของโลก
Walking around like some kabadaya. I put the place like tame with the ancient wisdom left by the Mayans. You don't want air like Ryan. I got the traits of a lion. I got the traits of a lion. What? Send it stock cute little bars like what? Fruity, yeah, on the beat like what? Couple day telling them all what's what. Mind that the utter shit's hot, it's hot.
Bryce Chawanon, Executive Director of Young and Fabulous Thailand and Executive Director of Miss Fabulous Thailand.
Don't be a yeah, walking around like some kabadaya. Say the bam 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 verse, yeah. That's a shame, my up in the player. Yeah, don't be a yeah, looking around like some kabadaya. Say the bam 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 bam, yeah. That's a shame, my up in the player.
Brian Tan, President of Fabulous Organization and CEO of Bryan Tan Entertainment.
It's when you realize life is not what it seems when you realize, yeah. When you step back, see where the fear lies, yeah. Have you ever stared into a deer's eyes? So the truth is it is when you realize, connect the dots with your real eyes, yeah. Listen to the voice from the inside, wake up, yeah, they're starting to realize, realize.
เด็กๆรอประกาศผลนะครับ หลังลอกชุดว่ายน้ำหิวข้าวแล้วยังลูก
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวเลยเหรอ กินหน่อย กินข้าวหน่อย ตื่นเต้นไหม เออ ทำเก่งมาก ว้าวมาก ว้าวมาก ว้าวมากค่ะทุกคน ว้าวมาก
สวัสดีค่ะ
อ่ะยังไงนี่
อะไรคะ
หนูทำอะไรเมื่อกี้
เต้นค่ะ
หนูเต้นเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมหนูทำใส่วิกอะไรเนี่ย
หนูใส่วิกค่ะหนูอยากใส่
อ๋อเพราะหนูอยากใส่ เออ
หนูตื่นแล้วนะคะ
อ่ะไหนไหนไหนเราโชว์อีกหนึ่ง step สิครับป่ะ
สวัสดีค่ะเรียกหนูว่าไอ้จ๋า มองน้ำมันคนเท่มันคนเปรี้ยวมันคนจับตาจำไม่ได้แล้วค่ะ จำไม่ได้สมองเสื่อมแล้วนะคะ
ก็ชอบรอบตอบคำถามครับ เพราะว่าได้เห็นทัศนคติที่สวยงามที่เหมือนใบหน้าของเขาจากภายในสู่ภายนอกครับ แล้วก็เป็นการยกระดับเวที Young and Fabulous Thailand ที่ทั้งสวยและเก่งในคนเดียวตั้งแต่วัยเด็กยันวัยโตในอนาคตขอบคุณครับ
เห็นเวลาแค่เวทีเดียวก็
และนี่คือมงกุฎ Venus Tiara สนับสนุนโดย Fort Diamond ว้าวงดงามอลังการนะคะสมกับเป็น และนี่นะคะ คือผู้เข้ารอบสองคนสุดท้าย รุ่น teenager ค่ะ และแน่นอนนะคะหนึ่งในนี้มีคนมงค่ะ และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand รุ่น teenager คนแรก ได้แก่ Young and Fabulous จาก ตามบน อรุณอมรินทร์ และนี่นะคะ คือผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand รุ่น teenager คนแรกของประเทศไทย และของโลกค่ะ Young and Fabulous อรุณอมรินทร์ และนี่นะคะคือ 2 คนสุดท้าย ที่เข้ารอบ Young and Fabulous Thailand ครั้งที่ 1 ค่ะ และแน่นอนค่ะจะมีหนึ่งคนที่ได้รับตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand รุ่นจูเนียร์ของประเทศไทยและของโลกค่ะ และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Young and Fabulous Thailand รุ่นจูเนียร์คนแรกของประเทศไทยและของโลก ได้แก่ ตำบล ตำบล รังสิตค่ะ และนี่นะคะคือ Young and Fabulous Thailand ทั้งสองรุ่นค่ะ คนแรกของประเทศไทย
ภูมิใจกับคุณไบร์ทไหมคะ
เออ
เออ
ใจ
เขาทำไป
ใช้เงินอย่าง
<laughs> เมา เมาเลย
หลังซ้อมเสร็จนะครับ วันนี้ก็คือเด็กๆเก่งมาก แล้วก็ energy กับเด็กแบบดีมาก อยากทำเวทีเด็กประมาณเดือนละครั้ง
อะไรนะ เลือกใครคะเนี่ย
สอเสือ
รู้จักชื่อเพื่อนหรือเปล่า
ไม่รู้จักใครเลยไม่มีใคร
แอบเลือกตัวเองหรือเปล่า อองกล้องเลิศ
นี่ โอ้โห
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
สวัสดีค่ะ
Young Fabulous Thailand.
สวัสดีค่ะ มานิต้านะคะ มาชานิต้าเทียมประดิษฐ์ Young and Fabulous Thailand คนแรกของประเทศไทยรุ่น Teenager ค่ะ
สวัสดีค่ะเนยาเซรีน่ามูเตอร์ Young and Fabulous Thailand รุ่น Junior คนแรกของประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย Young and Fabulous Thailand ของเราเปลี่ยนจากระบบตำบลเป็นระบบจังหวัดแล้วนะคะ ดีใจเปล่า
ดีใจมากค่ะเป็นที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
และคือต้องบอกเลยว่าเวทีของเรานะคะ ขยายอายุถึงอายุ 18 ปี แล้วก็ไม่จำกัดสัญชาตินะคะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลย Young and Fabulous Boy เราจะมีเด็กผู้ชายเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราแล้วนะคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ที่มีความฝันเนี่ยเข้ามาประกวดกันเยอะๆ เราสังเกตได้ว่าหลายๆเพจเนี่ยได้เปิดรับสมัครแล้วนะคะ Young and Fabulous Bangkok Young and Fabulous Phuket อย่างนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเวทีของเรามีแต่ความ fabulous แน่นอนค่ะ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ปังแน่นอนค่ะ
ไปเดินออก